ด่วน ปารีณาพ้นสสห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิต ศาลพิภาคษาคดีรุกป่าราชบุรี กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 เมษายนกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ ศาลพิภาคษาคดีรุกป่าราชบุรี ปารีณา ไกรคุปต์ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมพ้นสสห้ามลงเลือกตั้งตลอดชีวิต วันที่ 7 เมษายน 2565 ที่ศาลฎีกาสนามหลวง ศาลฎีกานัดฟังคำพิภาคษาคดีหมายเลขดำที่คมจ.1/2564 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัย การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของนางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ กรณีบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดราชบุรีอันเป็นการขัด กันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวและส่วนรวม และขอให้ศาลฎีกามีคำสั่ง ให้ผู้คัดค้านพ้นจากตำแหน่ง นับแต่วันหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้คัดค้านและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งมีกำหนดเวลาไม่เกิน10 ปี ศาลพิภาคษาว่าผู้คัดค้านฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม มีคำสั่งให้ผู้คัดค้าน พ้นจากตำแหน่งนับจากวันที่ 25 มีนาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่ศาลฎีกาสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ของผู้คัดค้านตลอดไป รวมถึงเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนดเวลาไม่เกิน10 ปี มีผลให้ผู้คัดค้าน ไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งเป็นสส สว ผู้บริหารท้องถิ่นและดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 4 และพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พ.ศ.
2561 มาตรา 81 และมาตรา 87 และมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ ข้อ 3 ข้อ 17 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กรณีดังกล่าวสืบเนื่องเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดว่า นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ยึดถือครอบครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบดังกล่าว เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีเป็นสสกระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง และกรณีเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง อันถือว่ามีลักษณะร้ายแรง ตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พ.ศ. 2561 ข้อที่ 11 ข้อที่ 17 ประกอบข้อ 27 วรรค 2 ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา 105 วงเล็บ 1 มีตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลง ให้ดำเนินการตาพระราชกฤษฎีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่าง 45 วัน ดังนั้นจะมีการเลือกตั้งแทนนางสาวปารีณา ซึ่งเป็นสสราชบุรีเขต 3 ใหม่ภายในกรอบ 45 วัน ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ